โอเคครับในชั่วโมงที่แล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยเราถึงในเรื่องของกฎหมายในชีวิตประจำวันใครจำได้กฎหมายในชีวิตประจำวันเนี่ยมีที่ครูสอนไปแล้วนะมีกี่กฎหมายอะ ตอบให้หน่อยสิ
อ่า
หนึ่งกฎหมายอะไรครับ
จราจร
กฎหมายจราจรสองอะไรครับ
ยาเสพติด
ติด
กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็อะไรสุดท้าย
อ่า อะไร แป๊บนึงนะพูด
กฎหมายเกี่ยวกับอะไร อันที่สาม
ทะเบียนราษฎรไป
ทะเบียนราษฎร์โอเคนะครับ ถือว่าโอเคจำได้อยู่ ครูก็จะมาต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับก็จะเป็นกฎหมายเหมือนกันแต่จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ ชุมชนนะครับ เกี่ยวข้องกับชุมชนเราทีนี้ เกี่ยวข้องกับชุมชนและท้องถิ่นนะครับ นักเรียน ก็จะเห็นใน การแชร์นะครับที่คุณครูแชร์สไลด์ให้ดู อันนี้คือหน่วยที่เราจะเรียนเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและท้องถิ่น มีอะไรบ้างวันนี้เราจะได้รู้ นะครับแต่ก่อนอื่นนั้นครูจะขอ อธิบายตัวชี้วัดนะครับก่อน ว่าในบทเรียนนี้เราจะมี2ตัวชี้วัดด้วยกันนะครับ ตัวชี้วัดแรก นักเรียนปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและครอบครัวและชุมชนได้ ครับ ต่อมาเปรียบเทียบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรัฐบาล นะครับ นักเรียนจะ ต้องมีความรู้แล้วก็สามารถ ได้ทั้งสองตัวชี้วัดนี้ในวันนี้นะครับ โอเคนะ ไม่งั้นครูจะขอเข้าสู่เนื้อหานะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับ ในสไลด์นี้นักเรียนมาดูนะครับ การจัดระเบียบ บริหารราชการแผ่นดิน การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยเรา นะครับการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นส่วนเนี่ยแบ่งเป็น3หลักใหญ่ๆเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกเขาเรียกว่าการบริหารส่วนกลางนะครับการบริหารราชการส่วนกลาง ก็จะมีสำนักนายกรัฐมนตรี มีกระทรวงแล้วก็กรม นะคำว่าการบริหารราชการส่วนกลางนี่ก็คือ เขา รวบองค์รวมอยู่ตรง ส่วนกลางเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นการกระจายเข้าไปสู่ออกส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นออกไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาค นะจากส่วนกลางก็ออกมาสู่ภูมิภาค นะครับ ก็จะเป็นจังหวัด แล้วก็อำเภอนะครับ ส่วนภูมิภาคก็จะลงมาที่จังหวัดแล้วก็อำเภอ ตามพื้นที่ต่างๆตามภาคต่างๆนะ ต่อมาเป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ส่วนท้องถิ่นก็จะแบ่งเป็น2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเรียกว่า องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป ก็จะประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล และก็จะมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ก็จะประกอบไปด้วยกรุงเทพกับ เมืองพัทยา นะครับ อันนี้จะเรียนจะเห็นว่าการบริหารราชการส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้อง นะครับของภาคส่วนต่างๆเนี่ย แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วครูจะถามนักเรียนนักเรียนอธิบายให้ครูฟังนะส่วนไหนที่เป็นการบริหารราชการที่ใหญ่ที่สุดองค์รวม ข้อไหนครับ นักเรียนจะตอบได้ไหม
อะไรนะครับ
ส่วนบริหารไหนที่เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเป็นองค์รวม ทุกภาคส่วนเลย
บริหารราชการส่วนกลาง
โอเคครับก็ต้องส่วนกลางนะเป็นส่วนที่รวบรวมอำนาจไว้นะครับมากแล้วก็เป็นตัวที่ขับเคลื่อนนโยบายงบประมาณอะไรพวกนี้ออกมาให้ส่วนต่างๆได้ปฏิบัติตามนะ ต้องเป็นส่วนกลางนะครับ เป็นองค์รวมนะเป็นองค์รวมในการวางนโยบายหรือการปฏิบัติกฎหมายอะไรต่างๆอยู่องค์รวมนะครับหรือว่าส่วนกลาง แล้วก็พออยู่ส่วนกลางส่วนกลางเขาก็จะ ดำเนินงานลงมาสู่ส่วนภูมิภาค ส่วนภูมิภาคก็จะดำเนินงานลงมาสู่ส่วนท้องถิ่นเป็นลำดับนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันบ้าง นะ อย่างแรกเลย นักเรียนเคยได้ยินไหมคำนี้ เคยได้ยินไหม
เคยครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลนักเรียนเคยได้ยินไหม
เคยครับ
เคยนะหรือเราจะเรียกสั้นๆย่อๆว่าอบต.นะครับตัวย่อเรียกอบต.อบต.เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่เป็นส่วนราชการท้องถิ่น ตั้งขึ้นเพื่อ กระจายอำนาจสู่องค์กรท้องประชาชนนะครับ ในระดับตำบล เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นไปตามความเหมาะสม ตามบริบทตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่นั้นๆ นะครับอย่างจังหวัดนครนายกเราก็มีหลายตำบลใช่หรือไม่มีกี่ตำบลนครนาย่ก
ใช
ใครรู้ ก็มีหลายตำบลอย่างเช่นนักเรียนอยู่ตำบลไหนบ้างบอกครูมาสิ
วังกระโจมครับ
ฮะ
วังกระโจม
อะไรนะฮะคุณไม่ค่อยชัด
วังกระโจมครับ
วังกระโจมโอเคตำบลวังกระโจมตำบลท่าช้าง มีอีกไหมนอกเหนือจากนี้ตำบลอะไรอีก มีอีกไหมฮะ เราอยู่ตำบลไหนรู้ไหม
ก็อยู่วังกระโจมครับ
เอาวังกระโจมเหมือนกันเอามีตำบลอื่นอีกไหมครับ ตำบลพรหมณีมีไหม มีไหม มีไหมครับ ก็จะมีหลายๆตำบลนะซึ่งแต่ละตำบลก็เขาเรียกว่าเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โอเคไหม
ครับ
ทีนี้มาดูหน้าที่ของเขาว่า อบต.หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่ง ก็คือมีหน้าที่รักษาความสะอาดของท้องถนน ของน้ำหรือที่สาธารณะนะครับป้องกันระงับโรคติดต่อ ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น อันนี้คือ อบต.หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าข้อกฎหมายของ อบต.แต่ละอบต.เนี่ยมีอะไร ที่เป็นข้อปฏิบัติของ ตำบลนั้นๆบ้างนะครับกฎหมายที่จัดทำขึ้นโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ก็จะเรียกว่า ข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เป็นกฎหมายที่ ถูก <coughs> ตราขึ้น หรือถูกสร้างขึ้นโดย องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆนะครับออกมาบังคับใช้ในตำบลนั้นๆสมมติครูยกตัวอย่างสมมติอยู่ตำบลท่าช้าง ตราข้อบัญญัตินี้ขึ้นมาแล้วจะไปใช้ในตำบลวังกระโจมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรครับ
มันคนละเขตกัน
ใช่มันคนละพื้นที่ เพราะว่าวังกระโจมเขาก็จะมีข้อบัญญัติของเขาต่างหากนะครับอาจจะเหมือนหรือต่างกัน บ้างเราก็ไม่รู้มันอยู่ที่บริบทของพื้นที่ แต่ทุกตำบลเนี่ยก็จะมีข้อบัญญัติตรงนี้ขึ้นมาใช้ภายในตำบลของเขาเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ การกำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลนะครับการจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างนี้นะครับการควบคุมสัตว์เลี้ยงหรือการปล่อยสัตว์ นะครับในกรณีที่มีถนนหนทางนะครับ การควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ควบคุมโรงงาน หรือ โรงงานอุตสาหกรรมหรือการใช้สารเคมีอะไรต่างๆนะครับ การจัดระเบียบจัดตั้งตลาด อะไรประมาณนี้นะ มันก็จะมีข้อบังคับของพื้นที่นั้นๆออกมา เพื่อให้ คนส่วนใหญ่ในพื้นที่เนี่ยได้รับการ ดูแลนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกของในเรื่องของสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด โอเคไหม ต่อมานะครับ เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือเราจะเรียก สั้นๆว่าอบจ.นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับก็จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแล พัฒนาพื้นที่ในเขตจังหวัดนั้นๆให้มีความ เจริญก้าวหน้า นะครับ มาดูบทบาทหน้าที่กันนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมีหน้าที่อย่างเช่นการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ มีส่วนร่วมในภาคประชาชนเพื่อพัฒนาพื้นที่ของตนเองนะครับ จัดตั้งให้มีโรงพยาบาลในจังหวัดนะ ป้องกันปราบปราม ด้านสาธารณภัยนะครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัย สร้างและบำรุงรักษา ทางบกและทางน้ำ นะครับ ต่อมามาดูข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นใช้ภายในจังหวัด นะภายในจังหวัด ตราขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นๆอย่างเช่น การเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัด การจัดการศึกษาของสถาบันการศึกษาในพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ การเก็บค่าธรรมเนียมนะครับจาก ผู้ที่รับประโยชน์จาก บริการสาธารณะเช่นค่าเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือข้อบัญญัติแต่ละจังหวัดก็เหมือนกันนั่นแหละว่า บางจังหวัดเขาก็จะมีข้อบัญญัติที่แตกต่างกันไปตามบริบทตามพื้นที่นะครับ อย่างจังหวัดเรานครนายกเนี่ยก็จะมีข้อบัญญัติของจังหวัดเราจะไปเหมือนจังหวัด โคราชเหมือนไหมก็ไม่เหมือนใช่ไหมครับ เพราะว่ามันคนละจังหวัดก็จะมี ความแตกต่างกันออกไปแต่ก็จะมีความคล้ายๆกัน ต่อมามาดูเทศบาลกันบ้างนะครับ เทศบาลก็จะเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นลักษณะหนึ่งที่มีเป้าหมายเพื่อกระจายอำนาจ การปกครองให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะครับ มีอำนาจในการปกครองการบริหารจัดการและก็การพัฒนาด้านต่างๆอย่างเหมาะสม นะตามความต้องการ กฎหมายใน ได้จัดเทศบาลออกเป็น3ลักษณะ3ประเภทนะครับ มีเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองและก็เทศบาลนคร เทศบาลตำบลเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่า เป็น จำนวนผู้คนไม่น้อยกว่า 7,000 คนขึ้นไปสามารถตั้งเป็นเทศบาลตำบลได้ เทศบาลเมืองนี่ก็ ต้อง เป็นไงครับมีประชากร 10,000 คนขึ้นไปถึงจะสามารถตั้งเป็นเทศบาลเมืองได้ และเทศบาลนครจะต้องมีประชากรอยู่ประมาณ 50,000 คนขึ้นไปถึงจะ สามารถตั้งเป็นเทศบาลนครได้เพราะฉะนั้นแต่ละเทศบาลมันก็จะมี ข้อลักษณะหรือว่า คุณลักษณะที่จะต้องให้มันมีตามที่เขากำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมตัวนี้เป็นเทศบาลตำบลทำไมตัวนี้เป็นเทศบาลเมืองและทำไมตัวนั้นเป็นเทศบาลนครได้ ก็หลักๆก็จะอยู่ที่จำนวนประชากรที่ในพื้นที่นะครับ และก็มีส่วนอื่นๆนะครับที่มีกำหนดไว้ในกฎหมายด้วย นะ ต่อมาบทบาทหน้าที่ของเทศบาลนะครับก็จะเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ป้องกันและระงับโรคติดต่อนะครับจัดทำน้ำสะอาดน้ำประปา ให้ประชาชนที่ใช้กัน ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับอย่างเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ นะครับหรืออะไรที่มัน เป็นภัยทางธรรมชาตินะครับ ลมพายุอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทางเทศบาลก็จะเข้ามามีส่วนช่วย นะครับส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวนะจังหวัดไหนมี สถานที่ท่องเที่ยวทางเทศบาลก็จะรณรงค์แล้วก็ ให้การสนับสนุนนะครับในการท่องเที่ยว ต่อมาจะเป็นกฎหมายที่ใช้ในเทศบาลเขาเรียกว่าเทศบัญญัติ เทศบัญญัติก็แน่นอนว่าจัดทำโดยเทศบาลนั่นแหละนะเพื่อบังคับใช้ในเทศบาล เอาเทศบัญญัติไปใช้ใน องค์การบริหารส่วนตำบลได้ไหม วิกลานได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ เพราะว่าเทศบัญญัติก็ใช้เฉพาะในเทศบาลเข้าใจไหมก็คือ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในไหนที่ตั้งข้อบัญญัติหรือว่าเทศบัญญัติขึ้นมาก็ต้องใช้ใน ตรงนั้นนะครับ ใช้เฉพาะพื้นที่ นะจะไม่สามารถไปใช้อย่างครอบคลุมได้ ต่อมานะครับมาดูตัวอย่างก็คืออย่างเช่น งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม นะครับการจัดเก็บภาษีนะครับ การควบคุมโฆษณาโดยการใช้เครื่องขยายเสียงนะครับการควบคุมการเลี้ยงสัตว์และการ เลี้ยงสัตว์ปล่อยสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ การควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ การกำจัดขยะสิ่งปฏิกูลนะครับ แล้วก็การควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นกฎหมายที่ดูแล้วบางตัวก็จะคล้ายๆกันเนาะ มาดูต่อมานะครับเขตปกครองพิเศษนะรูปแบบพิเศษก็จะมีกรุงเทพนะครับแต่ถือว่าเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ กรุงเทพเป็นเขตปกครองพิเศษก็เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่เนี่ยเป็นเมืองหลวงแล้วก็มีประชากรที่ มาก นะมีประชากรจำนวนมาก เป็นแหล่งเศรษฐกิจ นะครับเงินทุนหมุนเวียนหรือว่าเงินสะพัดนี่เป็นจำนวนมาก เพราะนั้นก็ต้องได้รับการดูแลอย่างพิเศษนะครับได้รับการบริหารจัดการที่ดีนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญใน ระดับหนึ่งนะครับต่างจากการปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรบ้างก็อย่างเช่น ทางส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเนี่ยก็จะมีกฎหมายบริหารราชการเป็นของตนเองนะครับ มีผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหารนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารกิจการสาธารณะนะครับ บทบาทหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็ บรรเทาสาธารณภัยป้องกันสาธารณภัย ดูแลรักษา ที่สาธารณะนะครับดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัดนะครับ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยมีคนอยู่มากเพราะฉะนั้นการอยู่ก็จะมีความแออัด ยัดเยียดกันนะก็จะมีชุมชนที่แออัดก็จะส่งผลในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับขยะ น้ำเสียอะไรพวกนี้ก็จะตามมาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการบริหารจัดการเป็นพิเศษนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เรามาดูกฎหมายของกรุงเทพมหานครก็จะมีข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเหมือนกันนะครับ ก็ตราโดยกรุงเทพนะครับบังคับใช้ในกรุงเทพ เช่นการจำหน่ายสินค้าในทางสาธารณะหรือว่าทางเท้าทางถนนเนี่ย ทางเดินรถเนี่ยนะครับ การกำหนดบริเวณห้ามก่อสร้างดัดแปลงหรือใช้อาคารเพราะว่าที่เท่าที่เรียนเห็นใช่ไหม ในกรุงเทพก็จะมีตึกอาคารที่สูงที่เต็มไปหมดนะฮะ ถ้าเกิดว่าไปสร้าง มันอาจจะส่งผลต่อ อาคารข้างๆหรือส่งเสียงรบกวน คนที่อยู่อาศัยข้างๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยต้องมีข้อกำหนดตัวนี้ขึ้นมานะครับ การจัดระเบียบการจอดยานยนต์นะครับ พอคนเยอะรถก็เยอะนะครับนักเรียน ก็ต้องมีการจัดระเบียบการเก็บค่าธรรมเนียมการบำบัดน้ำเสีย นะครับการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลนะการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบในกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อมามาดูอีก ที่หนึ่งก็เรียกว่าเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษก็คือเมืองพัทยานะครับ เมืองพัทยา สาเหตุที่เป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเพราะเมืองพัทยาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยก็มาเป็นจำนวนมากในแต่ละปี เพราะฉะนั้นพอมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากเนี่ย แหล่ง เป็นแหล่งเศรษฐกิจนะครับเงิน ที่หลั่งไหลเข้ามาก็จะมีจำนวนมากขึ้น การบริหารจัดการก็ต้องทำให้ดีนะครับ เขาก็เลยให้กำหนดให้เป็นพื้นที่รูปแบบพิเศษขึ้นมานะครับ บทบาทหน้าที่ของเมืองพัทยาก็อย่างเช่นรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับดูแลชาว ต่างชาตินักท่องเที่ยวให้ดี วางผังเมืองควบคุมการก่อสร้างนะครับดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะว่าพัทยานี่ติดทะเลส่วนมากที่มาก็มาเที่ยวทะเลกัน มาพักผ่อนมา เช่าโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับ ควบคุมและส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยว กำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูล ในพัทยาก็จะมีข้อบัญญัติของเมืองพัทยานะครับก็อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยานะครับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการในเมืองพัทยา การใช้และรักษารถยนต์ของเมืองพัทยานะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของเมืองพัทยา การจัดระเบียบการจอดรถยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้มาดูส่วนกลางกันบ้างส่วนรัฐบาลกันบ้างเรามาดูส่วนท้องถิ่นกันไปแล้วเรามาดูส่วนที่เป็นส่วนของรัฐบาลนะครับรัฐบาลเนี่ย ก็คือ กลุ่มที่เป็น อะไรครับ เป็นผู้ที่ดำเนินการ ผลักดันนโยบายแล้วก็ เป็นองค์กรที่พัฒนาประเทศนะครับปกครองประเทศนะ โดยมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานเป็นผู้นำนะครับ ในภาพนี้ก็จะเห็นอันนี้คือตึกไทยคู่ฟ้านะครับ ตั้งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลเป็นสถานที่ทำงานของ ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นที่ประชุม นะเป็นที่รับรองแขกนะครับของท่านนายกนะครับของประเทศ คณะรัฐมนตรีนะครับก็จะประกอบไปด้วย1นายกรัฐมนตรี1ท่าน และก็ มีรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆนะครับ ตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ปัจจุบันนี้กระทรวง ในประเทศเราเนี่ยมีกระทรวงทั้งหมด20กระทรวงนะครับ เยอะไหมนักเรียน
เยอะ
เยอะนะครับนอกจากมีรัฐมนตรีแล้วก็จะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการอีก
ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีหน้าที่บริหารประเทศทำงานเพื่อพัฒนาประเทศนะครับให้เป็นไปตาม นโยบายที่ท่านได้วางเอาไว้ นะ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยเคยได้ยินไหม <laughs> พัฒนาประเทศให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้นะครับ ต่อมานะครับ หน้าที่ของรัฐบาลนะครับหน้าที่ของรัฐบาลก็จะเป็นหน้าที่ในองค์รวม ในการบริหารราชการแผ่นดินก็คือ ทุกภาคส่วนเนี่ยต้องผ่านองค์เขาเรียกว่า รัฐบาลหรือว่ารัฐสภาเนี่ยนะทำงานผ่านตัวเนี้ยในการ จะทำอะไรต่างๆนานาหรือว่าจะหาข้อสรุปอะไรต่างๆนานาก็ต้องผ่าน รัฐสภานะครับให้ความเห็นชอบ บริหารราชการแผ่นดินนะครับ รักษาเอกราชของประเทศชาติเอาไว้ พัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับจัดสวัสดิการให้แก่ประชาชน สวัสดิการนี้ก็ในรูปแบบต่างๆนะครับเรียนสร้างถนน ให้ไฟฟ้าให้ประปา นะครับมีสวนสาธารณะสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างสถานีตำรวจอันนี้เขาเรียกว่าสวัสดิการให้แก่ประชาชนนะ ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนนะครับสร้างความสัมพันธ์ดีให้กับนานาประเทศ ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความรัก ความสามัคคี นี้เป็นต้น นะครับ นี้มาก็มาถึง บทสรุปของเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ขอสรุปเลยว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราเนี่ยอยู่กับ การปกครองส่วนท้องถิ่นซะส่วนใหญ่ นักเรียนด้วยครูด้วยเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดนะครับในเรื่องขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นหลักโดยเฉพาะอบต.อบต.นี่ก็เราก็จะใกล้ชิดหน่อย นะครับ หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเราจะมีความใกล้ชิดหน่อยนะ มาดูประโยชน์ของการที่เรามีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งนะครับทำให้ท้องถิ่นของเราเนี่ย มีรายได้ และนำรายได้เนี่ยไปใช้เป็นงบประมาณเพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความ เจริญก้าวหน้า นะ เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับนักเรียน ท้องถิ่นบางท้องถิ่นเนี่ยอยากได้ถนนมาใช้ มาเดินรถมาอะไรเนี่ยเขาก็สร้างหาเงินหางบได้งบตัวนี้เขามาสร้างถนนได้ พอสร้างถนนเสร็จเขาก็จะเกิดความเจริญได้ นะ แต่บางพื้นที่บอกว่าไฟฟ้าจะไม่มีเลยขอเอาไฟฟ้าก่อนได้ไหม ได้ไหมพี่กลาง ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ก็ได้ ก็ได้เพราะว่าอยู่ที่ความต้องการเร่งด่วนของท้องถิ่นนั้นเนี่ยเห็นตาม ให้คนในท้องถิ่นเนี่ยได้พัฒนาในส่วนที่เขาขาดจริงๆนะครับ สองนะประชาชนจะได้รับบริการที่ดีจากท้องถิ่นในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ด้านกฎหมายสาธารณูปโภคด้านการสาธารณสุข อะไรพวกนี้นะครับประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับประโยชน์ สามนะครับส่งเสริมกระบวนการทางประชาธิปไตยคนในชุมชนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนา ท้องถิ่นของตัวเองได้อย่างเหมาะสม โดยสรุปก็จะมีประมาณนี้นะครับประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายส่วนท้องถิ่น นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมครับ หรือไม่มีหรือไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มีไหม
อืมไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ ครูก็ขอสรุปหน่วยการเรียนรู้หรือว่าบทเรียนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวในสไลด์ถัดไปจะเป็น การบ้านนะที่ให้เรียนได้ทำลงในโน้ตเดี๋ยวครูไปสร้างโน้ตไว้ให้ แล้วเราค่อยมาส่งนะครับ หน้านี้คุ้นไหม คุ้นไหมครับ นี่จะเป็นการบ้านนะครับนักเรียนให้เรียนเติมคำลงในช่องว่างที่ครูกำหนดให้นะ ซึ่งมันจะอยู่ในหนังสือนะครับใครมีหนังสือ เอาหนังสือเปิดขึ้นมาดู
หน้าที่เท่าไหร่คะ
ไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่บอกต้องหาดูเองนะครับ แต่มันจะมีในหนังสือ เราสามารถค้นข้อมูลในหนังสือแล้วก็ทำลงในสมุดนะครับได้เลย แล้วรอส่งที่โน้ตที่ครูจะ ขึ้นไปให้ นะครับ โอเคไหม
ครับ
อันนี้จะเป็นการบ้านสำหรับวันนี้นะครับ5คะแนน ใครเข้าเรียนนะครับลงชื่อไว้รู้ด้วยนะเดี๋ยวครู จะได้เอาคะแนนให้ ในการมาเรียนนะครับ
ในช่องแชทเหรอคะ
ลงในช่องแชทเลยครับชื่อเลขที่เลยชั้นนะครับ โอเคถ้าหากนักเรียนไม่มีอะไรสงสัยแล้วนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับครูก็จะขอจบการ เรียนผ่าน มีตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าในชั่วโมงหน้านะครับ ก็ให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าออกไปไหนมาไหนโดยที่ เสี่ยงนะครับ ก็เรียกว่าเสี่ยง ก็พยายามอยู่กับบ้านเรียนออนไลน์ไปนะครับ อยู่บ้านก็ช่วยงานพ่อคุณแม่ด้วยอะไรที่แบ่งเบาภาระท่านได้ก็แบ่งเบานะครับ ล้างถ้วยล้างจานปัดกวาดเช็ดถู รดต้นไม้ อะไรอย่างเงี้ยทำได้ก็พอจะทำได้ก็ทำ เจอแล้วนะครับ
เจอหนังสือที่คุณให้นั่นแล้ว
งานเยอะแล้วโอ้โห กรานบอกว่างานเยอะแล้ว ก็หลังจากเสร็จงานเลยครับก็ช่วยท่านบ้างเนาะ ไม่ใช่ว่าเราดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียวดูแต่ทีวีอย่างเดียว โอเคนะครับครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
ครับสวัสดีนักเรียนนะครับ
ขอบคุณค่ะ